โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ part ที่ 2 แล้วเนี่ยครับผม ในเกมอันนี้คืออะไรอะ
Daniel better not use my toothbrush again.
แดเนียลหรอ อ๋อมันเป็นรุ่นยาสีฟันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่อะไรเปิดเหรอ ล็อกอันนี้ล็อก โอ้โห เปิดไม่ได้ อันนี้รูปอะไรวะ โคตรหล่อ สงสัยผมต้องไปห้องใต้ดินหรือเปล่า ใช่ใช่ ต้องลงมาตรงห้องใต้ดินหรือเปล่า
All right, Dad.
เปิดไฟก่อนไป
Where do you put the blankets?
อันดับแรกให้เราตรวจสอบ คุณ กดแท็บ ตรวจสอบ มีหูฟังกุญแจ แฟลชไดรฟ์สายชาร์จ อันนี้อะไรวะ ค้อนเหรอ ไม่ได้ไปสวนสาธารณะมาเดือนหนึ่งแล้ว พอฝนตกมันจะช้าไป สละ โอเค อันนี้คือบัตร เยดูมีด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอะกระเป๋าดินสอ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะเก็บมันไว้ตั้งแต่เรียนประถมศึกษาปีที่8อุ้ย มีด้วยเหรอนักปังต่างชาติเขามีปีที่8ด้วยเหรอ ฉันไม่เคยไปไหนโดยที่ไม่พกขวดน้ำเลยฤดูใบไม้ร่วงแห้งแล้งมาก เชื่อกูเริ่มพูดไม่ชัดแล้วอ่านไว้จัด กล่องอะไรเนี่ย
How long is he gonna keep all this
พ่อขอเก็บของพวกนี้ไว้นานแค่ไหนให้ตายสิ
shit? Daniel destroyed our old nativity scene.
เดเนีย ทำลายแหล่งรวมความทรงจำวัย เด็ก
Sorry, baby Jesus.
ขอโทษทีไอ้น้องอย่าดู ของแท้แลไม่ค่อยตึง อันนี้จักรยานผู้หญิงเหรอ
Dad should just
พ่อนี่ ควรจะ
sell that other bike.
ขายไปสักคันหนึ่งนะ ประมาณนั้นนะครับผม บางทีผมอ่านไม่ทันนะก็ต้องขอโทษด้วย เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอ่านขนาดนั้นนะ อัน นี้อะไรอะ
That you, Choco Thief?
นั่นลูกเหรอ ใช่ ผมเองแดเนียลก็ต้องตอบว่าใช่อยู่ดี
Yeah. Yeah.
ใช่
Don't get too excited, kid.
อย่าตื่นเต้นมาก เกินไปนะลูกทำให้พ่อ
You're making me nervous. Hey,
เฮ้ย
since you're creeping around up there,
ไหนๆลูกก็เดิน มาเที่ยวอยู่อะไร อะ
can you pass me the wrench in the top red drawer over there?
ช่วย ส่งประแจสีแดงให้หน่อยได้ไหม
Sure, can do.
ได้ครับ ไหนประแจสีแดงไหนวะ หรือเราต้องเลือกบนนี้ นี่เหรอ
There's no wrench here.
Ah, shoot, must be somewhere else then. Take a look around.
โอ้ยนี่ ลองหาดูให้ ทั่ว
I know I left it nearby.
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยมึงแบบ
It's a 16 millimeter reversible flex wrench.
มึงมาสั่งลูกเหรอไอ้สัตว์ได้
Jeez.
ดิ
That was definitely my plan for tonight. So, yeah.
คุณ
Hold on.
อ๋อนี่ไงเจอละ
Sam came by the garage today. Told me to tell you hi for him.
เก็บ
How's his leg?
Well, you know, old fossils like us don't heal the way you do.
Hey, I got it.
อันนี้ได้ละ โอ เค
I think.
น่าจะใช้ได้นะ
Wrong size.
ขนาดไม่ได้
I need a 16 millimeter.
เอาเบอร์ 16 มิลมา ไม่ได้งั้นหรอเฮียมันจะไปได้ยังไงอะเครื่องมือนี่หรอ อันนี้ป่ะ16เอ้ยอันนี้แน่อันนี้แน่อันนี้แน่เอ้ยผมกดผิดขอโทษ ข้ามกดข้ามเก็บ
Hey,
ใส่กระเป๋า นี่
did you get your English midterm back?
Is that it?
Yes,
ใช่
this is it.
อันนี้แหละ
Took your time about it, <laughs> but you did it.
ไม่ได้เวลา เกี่ยวเลยนี่
I'll make a grease monkey out of you.
พ่อป้าลูกเป็นเด็กช่างซ่อมใช่ใช่
Yeah.
All right, just let me
เอาละเดี๋ยว ให้พ่อ
tighten this.
ขันให้แน่นตรงนี้
So,
แล้วก็
finally decided to come and join your old man under the hood, huh?
ในที่สุด ลูกก็ตัดสินใจร่วมงานกับ พ่อแล้วเหรอฮะ
Yeah,
อ๋อได้แน่นอนครับ
sure.
I know it's not your thing,
รู้ว่าพ่อไม่ใช่ทางของ ลูกแต่ลูกก็ต้องรู้จักเรียนรู้
but you got to learn a trade. Art, athletics, engineering, I don't care.
พ่อไม่ ได้สนใจ
As long as you put your heart into it.
อันนี้คุณอ่านกันเลยนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ทันประเด็นคืออะไร ผมจะพยายาม
I'm trying.
ผมจะไม่ถาม อะไรมากมายเพราะว่าผม
I just
ขี้เกียจที่จะ
don't know what direction to go.
อ่านคำบรรยายแล้วเหล่านี้นะ
You're only 16 years old. You've got time to figure it out.
เพราะว่าผมไม่ได้ถนัดแบบ เกมแบบเนื้อเรื่องอะไร
Trust me, it took me a while too.
เงี้ยอันนี้เป็นเกมแรกนะครับที่จะต่อกันไปเป็น
And you happy with it?
part นะ
I mean, your job, living here?
Of course I am.
แน่นอนพ่อมีความสุขเยโดกำลังไปครับผมเยโด
I'm doing great.
โคตรหล่อ
Maybe one day when I retire, I'll go back to Mexico, to Puerto Lobos.
ที่เปิดโตหรอ
But until then,
และถึงตอนนั้น
Oh, I've heard this one before.
พ่อเคยพูดเรื่องนี้มาแล้ว
I don't even know why I'm fixing you a sweet car for graduation.
พ่อไม่รู้ว่าทำมัน นะว่าทำไม โอ้ยเฮีย คิดไรกู พ่อไม่ต้องทำก็ได้มันเจ๋งดี
Well, you don't have to.
คือ พ่อไม่ต้องทำ ก็ได้แบบว่า
I mean, it's cool.
ไม่เป็นไร
Are you sure you're my son?
นี่ใช่ลูก พ่อ
You don't want to visit Mexico. Don't want to have a car.
ไม่อยากได้รถ หรอ
I can't even get you into Rush or Santana.
อุ้ยเฮียมึงซับ ไวเกินไปกว่า
Are you going to ride the bus for all your dates?
ไม่ทัน ครับคนสร้างเกม ห รู
Like I'm going on tons of dates.
ผมว่าออกเดทบ่อยอย่างนั้นอ่ะ
Not when Daniel's cock-blocking me the whole time.
ย้อน มาก
He's 9.
เขาแค่อายุ 9 ขวบเองเขาคงไม่รู้หรอกว่ามา
He doesn't even know what cock blocking is.
ขัดเกลาตัวไม่นับถือในตัว
He looks up to you, Sean.
ลูกนะ
Try and help him.
พยายามช่วย
It's what family is for.
ครอบครัวก็มีไว้แหละ
Things are
ก็แบบว่า
kind of scary out there in this country right now.
ประเทศตอนนี้ ค่อนข้างน่ากลัวหน่อยๆใช่
Yeah. Oh,
โอ้
by the way,
แล้วก็
Ha!
ฮะ
I was wondering how long it'd take.
นึกอยู่แล้วว่าทำไมคุยนานจังอย่าดู
You need money for the party tonight, right?
เดี๋ยวของเงินไปปาร์ตี้คืนนี้ใช่ไหมล่ะไอ้ลูกเวน
Just be honest with me.
ใช่แล้วไอ้พ่อ
No bullshit.
เอามา เดี๋ยวให้กู ต่อย
Are you using this money to buy alcohol?
นี่ลูกจะเอาเงินไปซื้อเหล้าหรือกัญชาล่ะ
Weed?
เรื่องกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวแค่ซื้อของวันฮัลโลวีนนี่เดี๋ยวใช่อาจจะ อ่ะกูเอาอันนี้ละ กัน
Come on.
แต่พ่อ
I wouldn't spend money on booze.
ผมไม่ ได้เอาเงินไปซื้อเหล้าหรอก
We just want to get some
เราก็แค่ซื้ออะไร บางอย่าง
Halloween crap and stuff.
วัน ฮาโลวีนแล้วก็เครื่องใช้เอ้า
Well, then you definitely don't need the $40 I was going to give you.
ถ้าอย่างนั้นลูกคงไม่ต้องใช้เงินถึง 40 แต่หรอก พ่อมึงก็หลอกเกินไปนะกูว่าโคตรเข้มอ่ะ 20 เหรียญเองเหรอแค่เนี้ย
$20? That's it?
You can buy a lot of
ก็ซื้อได้เยอะแล้ว
Halloween crap and stuff for $20, unless you're lying your ass off. Remember, no eating candy and driving.
อย่ากินลูกอมอย่าขับรถเข้าใจไหม
You got it? Tell Lila too. You hear me?
Yes, sir.
ได้ครับจัดไป
Yeesh.
ชิด
Just be careful.
ระวังตัวหน่อยแล้วกัน
That's all I'm asking for, okay?
ขอแค่นี้แหละโอเคไหม
I know what kind of crazy shit kids can get into.
พอรู้ดีว่า เด็กบ้าๆพวก นี้ชอบทำอะไรกัน พ่อเที่ยวบ่อยเหรอไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกกูไม่เสียวนาและ
Don't worry.
กูไอ้นี่ก็เลยไม่ต้องห่วงหรอก
We got smartphones and stuff.
เรามีมือถือ มีข้าว
We can call a ride if we need it.
เรียกรถได้ถ้าต้องการ
And I can always text you.
แล้วผมก็ส่งข้อความ
I try not to.
พ่อพยายาม
Or, you know, you could have sent my friend request on Facebook so I could keep an eye on.
งั้นลูก เฟซอะไร
Oh my god.
พระเจ้า
Okay, I have to go.
โอเคงั้นผมไปแล้วนะบ๊าย บาย
Hey, hey,
Thanks, Dad.
ครับ
hey.
มึงจะไปไหน
Not so fast, Johnny boy.
กาตีนกูก่อน
Don't you think your papito deserves a hug?
อะไรมึง เฮียกู จะไปแล้ว มากาตีนกู โอเค โอเค
Ugh.
Okay, have fun, but not too much.
ขอให้สนุกนะ แต่อย่าเยอะเกินไป
I won't.
ไม่หรอก
Promise.
สัญญา
Bye. Love ya.
บาย ไปดีมาดีเด้อลูกเวนโอเคครับพ่อสุดหล่อแห่งสยาม
I love you too, hijo.
แล้วกูจะ ไปยังไงอะ
Dad's a pain in the ass sometimes,
บางทีพ่อก็แสบใช้เล่น
but he's awesome.
แล้วผมต้องไปไหนอะแสดงว่าผมต้องขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้จิตรกรรมฝาผนังเหรออุ้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเฮ้ย ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ขยับมาให้มันตกปากแป๊บนึง แล้วผมจะไปตรงไหนอะกระเป๋านักเรียนนี่หรอ อ๋อมันเป็นโอ้ยเฮีย กดผิด
You're not done yet.
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ รองเท้า โ อ้โห
It's nice going jogging with Dad every once in a while.
แม่ง โคตรโสโครก
Though he's way... It's nice going jogging with
ไอ้เฮีย กดผิดเวยเนี่ย
every once in a while.
แล้วผมต้องไปยังไงต่อ
Though he's way too chatty.
สองขนม ผมคงต้อง ห้องตัวเองเพื่อไปชักว่าว ก่อนไปเที่ยว เดี๋ยวดู เครื่องเล่นเพลง
Couldn't live without this shit.
อันนี้อะไรอะ นั่งวาดรูป
Lila will survive if I take 5 to practice my drawing.
ไม่เป็นไรทำวาดรูปเล่นละ กัน
I should take a good look at the subject before drawing.
ก่อนวาด เอาเป็นเสื้อแล้วกันนะตรงนู้นหรือเปล่า
Cool.
เยี่ยม เลย
I think I'm ready to draw this.
เอาไว้เรื่อยๆวาดภาพ
The lighting is nice.
แสงสีสวยดีนะ
It's been a while since I've sketched my room.
อะไรเนี่ยฉันไม่ได้เก็บ
Pretty good.
ออกดีกว่า เลิกดีกว่าเราไม่วาดภาพเพราะมันไม่ใช่สไตล์ของเรานี่ครับผม ก็ถ้าเป็นสไตล์ของเราที่จะเตะเตะเตะต่อยตีนะครับผมอันนี้ชุดอะไรชุดทำงานเหรอ
Man,
เฮ้ยเท่ดีนะผมว่าเท่ ดี
I so don't want to work this weekend.
สุดสัปดาห์ไม่อยากทำงานเลย เย็ดดูไอ้เหี้ยมึงทำงานเป็นด้วยเหรอสุดหล่อ ป้ายชื่อพนักงานมอง อู้ ไอ้นี่ใครวะโคตรหล่ออย่าดูชื่อ
Very funny, Lila.
มาร์ท
Good thing my boss has a sense of humor.
ซูเปอร์สไตล์อ๋ออันนี้ไอ้นี่ชื่อมาร์ทเหรอสุดหล่อนี่ชื่อมาร์ทโอเคผมจะเรียกไอ้มาร์ทละกันนะ
Kind of.
อันนี้อะไรอะ เอาเปิดโต๊ะเฮ้ยมีถุงยางปะนี่เฮ้ยไม่มี ของเล่นหนังสือโอ้ เฮียไรสาระไอ้สัตว์กูไม่เล่นหรอก อันนี้อะไรอะแท็บเล็ตใช้ลองดูดิ
Sorry, Lila. I'm just not a selfish kind of guy.
ยังมีเกม ROV ไหมเนี่ยเอ้ย มีเดดบง Dead by Daylight หรือเปล่าพวกไฟองไฟเอ็มเนี่ยมีเปล่าเฮียหรือว่าโจรเนี่ยสัตว์ เฮ้ย เอาไม่มี FiveM นะครับไม่ดีเลยโอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรตู้เหรอลองเปิดดูดิ มีอะไรไหมกัญชามีหรือเปล่าน้องเฮ้ยอย่าดู เฮ้ยนี่ไงบอกกัญชา
Eric got us some purple last month.
ลองสูบสักหน่อยแล้ว
<sighs> It was fucking insane.
โอ้ยเฮียแม่งไม่สูบว่ะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเดฟเท่าไหร่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันอันนี้ผมไม่รู้ว่าไปไหนต่อนะ เดี๋ยวไปหาน้องก่อน พาน้องไปตีรี่สักหน่อย ได้ไหมเนี่ย
Dude, come on, open up.
Why?
ทำไมอะ
Because.
ทำไมอะ
Okay.
น้องกำลังชักว่าวอยู่พี่ไปกวนไม่ค่อยดีเลย
What are you doing in there, Dr.
คุณทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
Frankenstein?
ด็อกเตอร์
You ate my Choco Crisp.
พี่กิน ช็อกโกแลตของผม
<sighs> Don't be pissed.
อย่ากวนไปเลยนะ
You always eat the whole box.
ให้กินหมดไปตั้ง
What's with the sisters?
You'll see, but not now.
เดี๋ยวก็
So don't come in.
เราควรโทรหา
Oh, man.
ผมจะโทรหาตำรวจนะไอเด็กคนนี้
Damn, that was pretty serious.
นี่มึง
Should I call an ambulance now before it's too late?
กล้าวราวห้าว เกินไปนะครับผม
Maybe. <laughs>
เชื่อมึงจะเกินไป ละมึงจะมาห้าวกับรุ่นพี่ยังคนนี้เหรอ
All I can say is watch out for my costume in 3 days.
สวีเดน อย่างนั้นเหรอ
This Halloween is gonna be awesome. Are you going to the party tonight at Eric's house? Will Lila be there?
Yes, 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 and no. You can't go. Teenagers only.
I bet Lila would let me go. She's way nicer to me than you.
โอ้เชี่ยไอ้เหี้ยนี้ก็รู้สึกว่ามันตัวเองจะเงียบเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามึงก็เข้าใจเด็กหน่อย
Did she ask about me?
เธอนอกใจนายแล้วอยากจะแต่งงานกับนาย เอาเป็นว่าเธอนอกใจนายแล้วละกัน
<sighs> I'm sorry, dude.
โทษทีนะไอ้น้อง
She's cheating on you.
เดี๋ยวมึงโดน โบกไอ้สัตว์หุบปาก
Shut up! And I don't even care if I can't go.
ไอ้เหี้ยนี่
Because
ออกไปกูจะนอนแล้ว
I have secret stuff to do.
เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง
Alone.
เดี๋ยวนะ
Of course you do.
ไอ้เหี้ยนี่ปากดีมาก อ่ะนั่นมีงูประตูดูนะไอเวนี่เดี๋ยวกู เข้าไป ต่อยแม่งเลยเดี๋ยวเข้าไปเซิ่งในห้องไอเด็ก
Daniel's always up to something. I wonder what's next.
ดอกเฮ้ย แล้วผมต้องไปไหนต่อหรือผมต้องไปหาอีนั่นเพื่อเป็นการเซิ่งเพื่อเอาลูกหนึ่งคน อะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยอันนี้ห้องอะไรห้องพ่อหรือเปล่า
Definitely going to need major.
เดี๋ยวไป ขโมยตังค์พ่อก่อนตังค์แม่
Do not enter. Ever.
กูจะ เข้า อ่ะเอาเถอะพ่อยังไงก็ไม่เข้า
Trust me, Dad, I won't. Do not enter. Ever. Trust me, Dad, I won't.
จริงๆผมจะเข้าไปขโมยตังค์พ่อนะแต่มันเข้าไม่ได้ หนังสือไม่อ่านครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมองนี่อุ้ยมีแต่เศษซาก
Dad hates sushi, but he orders it anyway for us.
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มองเหรอมองเฉยๆผมไม่มองนะเพราะว่าขี้เกียจมอง มองอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้มองลองดูดิ
Geez, how old is this?
ให้ตาย เถอะเนี่ยปีไหนแล้วเนี่ย
We've had it since I was 10.
มันยังสวยอยู่เลยนะเอาจริงหูฟังไม่ต้องมองเพราะว่ามีอยู่แล้วบ้านรวยครับบ้านรวยอย่าดู
Can't wait for the rain.
ร้อยฝนตกไม่ไหวแล้วเนี่ย
Makes me feel like drawing.
อย่าทำรู้สึก อันนี้อะไรอ่ะหมวกเหรอเฮียจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะหมวกแล้วผมจะไปไหนอ่ะอันนี้แหละแผ่น DVD เหรอเฮ้ยกันกล้วยหรือเปล่าเดี๋ยวนะกันกล้วยหรือ เปล่าน้อง
Every Christmas, Dad wants to watch the Lord of the Rings trilogy with us.
อย่า ดู ไม่ใช่กันกล้วยเว้ยเฮ้ยรถขี่ผ่าน
It's cool.
แล้วผมจะเปิดออกไปยังไงวะ สัตว์ออกไปไม่ได้วะ กระดาษโน้ต หัวร้อน
That's right.
เขียนถึงพ่อใช่ไหม
Qué pendejo.
20 ตุลาคม 2559 นาย ดิอาสทรัพย์สินของคุณมันล่วงล้ำมาในถิ่นของผมและถูก แล้วลูกๆของคุณก็เสียงดังไม่ยอมอยู่แถวบ้านตัวเองผมได้บอกกับคุณไปตั้งหลายครั้งแล้วว่าให้สร้างรั้วกั้น ที่ไม่สูงก็6 ฟุต ตามหลักกฎหมายที่ใช้ในเมืองซีแอตเทิลนะครับผมเพื่อกั้นแบ่งเขตเราแต่คุณก็ยังไม่ยอมทำสักทีนะครับผม ผมรู้สิทธิส่วนบุคคลของการเป็นพลเมืองดีซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ และผมก็หวังว่าคุณจะปฏิบัติตามกฎข้อบังคับเช่นกันนะครับผมถ้าหากคุณไม่สร้างรั้วกั้นแล้วก็ผมอาจจะต้องยื่นร้องกับศาลถ้ายื่นผมอ่านไม่ค่อยคล่องนะ โอเค ออกเลยละกัน อันนี้คือมองแต่
It's good to be the judge.
กินไปแล้ว โอเค รู้สึกว่าไอ้นี่หิวแฮะแล้วผมจะไปไงเดี๋ยวผมลองไปดูที่พ่อดิ เปิดไฟต่อได้ไหมหรือว่าพ่อปิดไฟไปแล้วอันนี้ไปไหนอะห้องใต้ดินเหรอเปิดออกไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ไปหาพ่อดิไปขอตังค์เพื่อ ขอตังค์พ่อเพิ่มย่อไม่ได้เหรอน้อง กด C เพื่อ ใช้ C อะไรอะ มันเป็นสลับมุมกล้องเหรอซีอะ โอเค เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันใกล้ๆอยู่ แล้วผม
I bet there's some junk in the kitchen I can grab.
บางทีอาจจะ อีนั่นมันไม่เห็นมาหากูอีวะก็ เดี๋ยวผมน่าจะต้อง ใบกำกับสินค้าโอเคในเวลามองครับผม
Damn. The guy never stops working.
เช็ดเค เพราะเขาไม่คุยหยุดทำงานเลยไม่เคยหยุดทำงานเนาะ อ่านดิ จาก This Auto Master 22336 McQueen Avenue Seattle เบอร์ 360-555-1789 นะครับถึง Charles Berry 66 Mobile Way Seattle บริการทำเครื่องยนต์ใหม่รุ่น 1970 GTO เนี่ยผมค่าบริการก็ประมาณ 1,650 ดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่า วันที่ลงในนามของใบกำกับสินค้าลงในวันที่ 20 เดือน 20 2016 เนี่ยผม 2016 นี้ผมเกิดแล้วมั้งหรือเปล่าวะ 2016 มันไม่กี่ปีแฮะ มันกำลังทำอะไรของมันอยู่วะ อันนี้อะไรอะห้องน้ำเหรอปวดขี้วะเฮียขี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ โอ้ตะกร้าเอ้ยมันอาจจะตรงนี้แหลกหน่อย
Well, it's not my turn to do the laundry.
ไอ้เฮียสภาพอย่างงี้กูไม่ซักหรอก เฮ้ยดูความหล่อตัวเองดิเฮ้ย เฮียหล่อว่ะ สัตว์หล่อชิบหายเลย โอ้ เปิดห้องตัวเองดิ นอนกันพักก่อนสักแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไป พอดีว่าอ๋อด้วย ก็อันนี้คืออะไรเดี๋ยวอ่านตรง นี้ก่อนอุลตร้า
I think I know what to ask for Christmas.
แมนอย่างนั้นเหรอสุดหล่อ เกมเมอร์ตัวจริงการทำลายล้างดวงดาวเยดดูเอาวะในตัวนี้แม่งก็ชอบอุลตร้าแมนเหมือนผมเลยวะโคตรหล่อ ถ้วยรางวัลไอ้นี่เลยนักมวยปะ เนี่ย
He'll never make varsity at this rate.
เยดดู คงเป็นตัวแทนในงานนี้อีกแล้วสินะโอ้ยเป็นนักมวยวะสัตว์ จรวดอวกาศเยดดู โอเคครับผมห้องนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้คงต้องมาแค่นี้พอเนี่ยผม part ที่2แล้วเนี่ยผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
When I'm over all the songs beside you, and the words won't be enough, and you won't need.